ไปตัดข้างเล็บอีกเหมือนเดิมหนูไม่หายค่ะ
อ๋อครับ
ยังไงหนูไม่หาย ทำแบบที่พี่เอื้อมบอกเมื่อกี้อะดูแลแบบข้างโน้น อย่างนี้ถูกแล้ว เอ้ยหนูเจ็บไหม
ไม่ครับ
ข้างนี้เจ็บนิดนึงไหมคะ
ไม่เจ็บครับอันนี้ไม่เจ็บเลย
เมื่อกี้ตัดข้างนั้นเจ็บมากไหม
นิดๆครับ
แต่ทนได้ใช่ไหม
นิดนึงครับทนได้ครับ
อันนี้เล็บงอนิดนึง อันนี้ต้องออกนิดนึงนะ นิดเดียวลูกนิดเดียว พอตัดอย่างนั้นเสร็จแล้วก็ดึงออกข้าง ดึงออกข้างอย่างนี้แค่นั้นเลย เพราะว่าเล็บข้างๆเขาจิกนิดนึง เสร็จแล้วหนึ่งข้าง ข้างนี้ อันนี้พี่ว่ามันน่าจะเป็นแง่ง
ง่าย
ที่เรารู้คิดเลย
คิดว่านะ หนูได้ตัดมาบ้างยังอ่ะ ข้างเนี้ย
ไม่ครับไม่กล้านอกจากเอาหนังออก ครับ
เวลาเอาหนังออกหนูจะต้องแช่น้ำนะคะ หนูห้ามเอาหนังออกแบบว่าที่มันยังแข็งๆนะ ถ้าหนูเอาออกแบบนั้นนะเลือดมันออกเป็นแผลหนูก็ไม่หายสักทีนึง
อืม
เราเลาะเดี๋ยวมันก็เป็นแผลเดี๋ยวมันก็เป็นแผล ทนนิดนึงนะคะลูก นิดนึง อีกทีนึง โอเค อ่ะ
ว้าว
มันเปลี่ยนสีแล้ว อันนี้กี่อาทิตย์กี่เดือนเนี่ยลูก
โอ้ผมไม่ได้นับอะ มันเป็นเดือนเลยอะครับ
ไอ้พวกติ่งพวกนี้ถ้าเราจะเอาออก ถ้าเกิดมันแข็ง ถ้าเราเลาะได้เราเลาะ แต่อันนี้มันนิ่ม มันไม่ได้แข็งมาก อันนี้คือเลาะไม่ได้ เลาะได้นิดนึงเนาะ เดี๋ยวพี่อันดูก่อน เจ็บมากไหม
ไม่ครับ
พี่ตัดได้หนูเจ็บมากไหมเนี่ย
เจ็บไหม
ความกลัวมากกว่า
ไม่เจ็บครับ
เนี่ย พวกอย่างเงี้ย เห็นไหม
ไม่เจ็บเลยครับไม่เจ็บอันนี้
อย่างเงี้ยคือเราเลาะได้ แต่เราจะต้องแช่น้ำ แต่ถ้าเกิดเราเลาะแห้งๆเลือดออก ทีเนี้ยเป็นแผลอีก มันก็กลายเป็นแผลอยู่งั้นนะ มันก็ไม่หาย มันก็ไม่หายสักที
ไม่มันกลัวไงก็ที่เอ็มเขาบอกเมื่อกี้
ไอ้เรื่องสั่นเนี่ยมันห้ามไม่ได้
ต้องบอกพี่ต้องบอกพี่
ถ้ายิ่งบอกว่าอย่าสั่นนี่ โอ้โห บางคนนี่สั่น ยิ่งสั่นใหญ่เลยนะสั่นอย่างนี้เลยอะ
อื ม
อ่ะ หนูลองกดดู หนูลองเอามือกดดู
อ่ะ
กดเลย แตะเลย
อืมไม่เจ็บนะครับ มีแต่นิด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  แต่ไม่ค่อยเจ็บอ่ะ
นิดนี้ก็คือแผล กดตรงโคนกดตรงนี้
โอ้ยตรงเนี้ยเหรอครับ
อ่าฮะ
ไม่เลยครับ
หนูเป็นอยู่ตรงปลายไงเล็บมันยาวออกมาไม่ได้
อุ้ยเป็นข้างใน
ใช่เพราะอะไรปะเล็บเราเป็นตรงปลายมันออกมาไม่ได้เพราะเนื้อเราเยอะเราต้องคอยเอาสำลีเข้าไปยัดเดี๋ยวพี่เอื้อมจะยัดให้ดูตรงโคนเราไม่เป็นเนี่ยตรงเนี้ยเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บครับ
เพราะอะไรปะเพราะเขาไม่ได้เป็นคนที่ชอบงัดแงะถึงโคนแต่ถ้าเกิดหนูงัดแงะถึงโคนแล้วเจ็บอยู่ตรงโคนพี่เอื้อมต้องงัดโคนอันนั้นจะเจ็บเลือดจะออกกระฉูด